อันนี้หมอนทองหรือชะนีอะคะ
อันนี้หมอน
หมอน
กำลังแต่งดอกทุเรียนเหรอครับลุง
อ่าอย่างนี้เขาเรียกแต่งดอกนี่แหละ
อ๋อ
คือเราจะเอาไว้แต่โคนโคนกิ่งไง
ไว้จะโกนคิง
หมอนทองใบจะจะจะอะไรนะยาวๆใช่ไหมคะ
หมอนทองใบจะยาวแล้วก็จะออกใหญ่หน่อย
เราก็เลือกดูว่าเราจะเอาไว้อันไหนใช่ไหมครับ
ใช่คือกิ่งหนึ่งอย่างอย่างกิ่งขนาดเนี้ยไว้ไม่เกินสามลูก
อืม หนึ่งพวงนี่คือหนึ่งลูกใช่ไหมครับ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะไว้ห่างกันถ้าเราไว้ติดกันมันจะเกิดหนอนจะเข้าไปเจาะ ทำให้เสียไอ้ราคา
เว้นความห่าง คือเอาออกเลยใช่ไหมครับ
โอ้
เอาออกหมดเลย
ถ้าเป็นเจ้าของสวนมือใหม่ก็เสียดายใช่ไหมลุง
เสียเสียดายเมื่อก่อนเมื่อ
ต้องมาตัดทิ้ง
เมื่อก่อนทำแล้วคนรุ่นพ่อเขาบอก แล้วมึงจะรู้สึกเขาบอก เพราะเขาเคยทำมาเขาไม่เคยตัดกันไง
<laughs> โอ
แล้วทีนี้มันก็ร่วงหมดไงเขาเขาคิดว่าเราเอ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 าปลายกิ่งออกก็ที่เหลือโคนก็ร่วงเกลียงก็ไม่ติดไง
้ ครับ รุ่นลุงสมโภชมาตัดแต่งแล้ว
เออ
แต่พ่อแม่ไม่ได้ตัดแต่ง
ไม่ได้แต่ง
อื
<laughs>
ม
ก็สมัยพ่อแม่ทำมานี่ ถูกหลอกตลอดนะคือไปซื้อพวกสารเคมีอะทุกตัว ในร้านนะมันจะรวมกันหมดเลย สารตัวเดียวกันแต่คนละบริษัท
เออให้แก
จัดไม่เกี่ยงเลยทีนี้ก็ราคาแพง
เสียงเสียงจะได้
<laughs> แต่มาดูไหนได้อ้าวเป็นสารตัวเดียวกัน
อืม เป็นฟาร์มไม่รู้สมัยก่อนนะ
เออคนสมัยก่อนคนไม่รู้แล้วก็ถูกพ่อค้าหลอก
อืม
เท่าคือมันมีทั้งทั้งกิ่งนี้เราก็
ระยะห่าง
เราทิ้งระยะห่างประมาณ
ต่อลูก
ห้าสิบเซน
อืม
ต่อลูกอะครับ
เออ
ต่อกิ่ง ครับ
แต่ถ้ามันไม่มีเป็นพวงเราก็จำเป็นต้องไว้ ไว้เป็นพวงแต่เราต้องคอยเอาไม้มาใส่คาไว้อย่าให้มันติดกันพอติดกันแล้วไอ้พวกผีเสื้อจะไปวางไข่แล้วก็จะเป็นตัวหนอน
อืม อืม
ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับกี่ปีครับ
ต้นนี้เพิ่งปลูกประมาณ ห้าปีกว่า
อืมห้าปี
ก็ปลูกแล้วก็ทำสระนี่แหละ
ห้าปีสูงอืมอ๋อพี่
ห้าปีฝ่า
อ๋อทำสระข้างบน
นี่นี่สระนี่เองในที่ขอบเนี่ย
ใช้ระบบสระ
โอ้สระน้ำอยู่กันเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูหน่อย
เออถ่ายถ่าย
เออ
จะปล่อยน้ำน้ำไม่ไม่ได้ใช้ไฟ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูน้ำ ไป
แค่ปล่อยน้ำลงเลย
ระบบน้ำนี่หัวใจสำคัญของสวน
อายุห้าปี
และอย่างห้าปีนี้
ต้องทำสระไว้สูง
มีผลผลิตมาตั้งแต่กี่ปีครับ
ปีนี้เพิ่งปีเป็นเพิ่งเป็นปีแรก
ปีแรกครับ
สวนป่าเนี้ย เพราะเราปลูกใหม่ไง
สร้างระบบน้ำแล้วก็ปล่อย
อ๋อที่เห็นดอกนี่เพิ่งปีแรกเหรอฮะ
เออเพิ่งปีแรกเพราะปีแล้วเราไม่ไว้ไงปีแล้วมันได้
สบาย ปีแล้วไม่ไหว
สี่ปีเราก็ยังไม่ไว้ด้วยไว้ลูก
ครับ
อย่าง Smart Farmer
วาย เอส เอฟ
อืมอันนี้ลูกชายเขาทำอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาป้ายนี้สักหน่อย
ลูกชายก็เป็นประธาน
ที่ดูแล
อืม
ยังสมาร์ท
Young Smart Farmer กรมส่งเสริมการเกษตรของเกาะช้างหรือทั้งจังหวัดครับลุง
มันจะเป็นทั้งเกาะช้างทั้งเป็นอำเภออำเภอก็จะแบ่งแบ่งเป็นอำเภอ
อ๋อเป็นประธานเครือข่าย นี่คือระบบน้ำซึ่งเป็น
เออ
นี่ใช่ไหมคะที่เป็นอะไร
หัวใจ
เออ
นะบ่อน้ำที่ขอธกสมา
ที่เราปล่อยลงไป
เนี่ยอันนี้แหละ
ของสวน
ทำเท่าไหร่อะลุงเนี่ย
เฉพาะผ้าอย่างเดียวแสนกว่า
อ้า แล้วแล้วขุดอีกอ่ะ
ค่าขุดอีกต่างหาก
โอ้
ค่า
ทั้งหมดเท่าไหร่
ค่าจ้างค่าจ้าง ตกหลายแสนนี่นะ
อ๋อบ่อนี้
ข้างหน้าโน้นก็คือทะเลครับ
ก็เลี้ยงปลาไปด้วยเลย
ที่เกาะช้าง
เลี้ยงปลาไปด้วย
ปลานี่เอาไว้กินหรือยังไงคะ
มันขายด้วย
ซ้ายมือเป็นสวนยางครับ
ขายด้วย
เพราะว่าเราตอนนี้เราลงไอ้ปลากระพงไป
มีมีมี มี ปลูกยางพาราด้วย
ปลากระพงที่เป็นปลาน้ำเค็มอ่ะ
นี่ปลากระพงเหรอคะ
อันนี้พันเยอะแล้วตัวเล็กสามนิ้วเนี่ยมันก็ออกลูกแล้ว
มีเลี้ยงปลาด้วยใน ในสระ
มันก็เลยไม่โต
อ๋อ
น้ำของสวนทุเรียนน้ำมาอย่างไงครับลุงน้ำเนี่ย
ลุง
น้ำคือมันมาจากบนเขาเราต่อท่อมาจากบนเขาเลย
โอ้ จากบนเขาต่อท่อลงมาไกลไหมครับต่อมาไกลไหมครับ
เออ โอ้ท่อหลายร้อยท่อนท่อไอ้
เป็นกี่เม็ดได้ต่อมาป่าจะถึงเราเนี่ย
ก็ท่อมันท่อนประมาณ โอ้ยหลายหลายเยอะไกลนะ
อืมเป็นกิโลไหม
โอ้ยหลายกว่าปากกิโลเป็นสองสามโลนะ
โอ้แล้วลงทุนเยอะไหมเนี่ยต่อท่อ
ลงทุนเยอะ <laughs> ลงทุนเยอะ
โอ้โหเป็นท่อพีท่อสีฟ้านี่เหรอฮะ
แต่ เออเป็นท่อ บางบางช่วงเราก็ใช้เป็นท่อ
พี วี ซี
พี อี บางทั่วบางช่วงเราก็ใช้เป็นท่อ พี พี วี ซี
อืมแสดงว่าน้ำคือหัวใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ถึงต้องต่อท่อจากภูเขา
คือ คือตอนนี้ถ้าใครปลูกผลไม้นะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้ำ
อืม
ตอนนี้เขาก็เริ่มปลูกกันเยอะแยะตั้งแต่ทุเรียนราคาดีมาเนี่ย
ครับ
แต่บางบางบางพื้นที่เขาไม่ได้คำนึงถึงน้ำว่าถึงหน้าแล้งจะมีน้ำไหม
ครับ ทีนี้ต่อท่อแล้วมาขุดตรงนี้กว้างยาวเท่าไหร่ครับลุงลึกเท่าไหร่
ความกว้างสามสิบเมตร
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ความยาวสามสิบเมตรและความกว้างยี่สิบเมตรแล้วก็ส่วนลึกคือหกเมตร
น้ำลงมาตรงนี้ได้ทั้งปีไหมสามารถหล่อเลี้ยง
คือปีหนึ่งเราใช้ลงไปไม่ถึงครึ่งอ่ะแต่เราเติมอยู่ตลอดเวลาไง
อ๋อหมายความว่ามาจากภูเขาเนี่ยนะ
มาจากภูเขาด้วยแล้วเราก็มีสระสำรองอีกอีกอีกสระหนึ่ง
โอ
คือสระนั้นเราใช้ใช้ปั๊มใช้มอเตอร์แล้วเราก็ปั๊มมาใส่
้ แต่นี่คือใช้หลักการของที่สูงลงที่ต่ำ
ถ้าน้ำเขาน้อยเงี้ย ใช่ใช่
อืมต่อท่อลงไปตามต้นทุเรียน
อ่า ต่อท่อลงไปตามสวนทุเรียน
ครับ ถามถามคุณลุงนิดนึงลูกชายมาต่อยอดเรื่องระบบน้ำยังไงบ้างนะเห็นบอกว่าใช้ smart farmer ควบคุมได้
นั่นแหละเขาใช้ตัวนั้นแหละที่เขาทำเนี่ย
อ๋อ มันดีฝ่ายังไงจากรุ่นเดิมจากที่ทำแบบเดิม
มันมันต้องมันต้องรีไฟล์ไว้แล้วคืออย่างเราทำตรงเนี้ย
ครับ
คือถ้าเราไปใช้ระบบแบบเดินปิดเดินเปิดมันก็ต้องเสียเวลา
อืม
ช่วงเนี้ยคือเราไม่ต้องไปเสียเวลามันตั้งโดยอัตโนมัติแล้วเราก็ไปแต่งกิ่งทุเรียนแต่งดอกทุเรียนทำอะไรอะไรได้
สัมภาษณ์ตรงนี้
อืมมีเวลาไปทำอย่างอื่น
เออมีเวลาอีกเยอะ
โอ้ดีไหมครับภูมิใจกับลูกชายไหมครับ
เออภูมิใจ
ที่กลับมาบ้านเกิด
<laughs> ใช่
<laughs> ลูกชายเข้ามาช่วยตั้งแต่ปีไหน
รู้สึกว่า จะ มาพร้อมๆกับทุเรียนประมาณสี่สี่สี่ปี
อ๋อครับผม
มาพร้อมกับทุเรียนแล้วก็สระนี่แหละ
อืมครับผมครับสวนลุงสวยมากนะดอก ดูจากดอกทุเรียนเนี่ยสวย มากๆเลย
เมื่อก่อนมันยางพาราไง
โอ้เมื่อก่อนเป็นยางพารา
เมื่อก่อนเป็นยางพาราแล้วเราก็ทดนั่นเราก็
อืม
ทำระบบน้ำนี่เราก็เลยมาใช้ปลูกทุเรียน
อืม ครับ อ๋อแต่ก่อนเป็นยางพารา
เออเมื่อก่อนเป็นยางพาราเนี่ย
ยางพารานี่ของของนี่ของของเราป่ะ
ตำรวจสัมภาษณ์ธกสไปยัง
เออของของที่เนี่ย
เออ
เนี่ย
ไอ้นี่ตัวอะไรนะ
คือตัววัดความชื้น
โอ
ต้องสมมุติว่าเขาต้องการน้ำปั๊บเนี่ยเข็มก็จะขึ้นไปเป็นถึงจุดแดงปั๊บแสดงว่าเออพืชต้องการน้ำ
้ อืม
เราก็สามารถเปิดให้ได้
อืม ครับตัววัดความชื้นครับ
เดี๋ยวฝากลงเปิดเปิดไอ้ตัวบอก เราใช้แบบนี้เลย ปล่อยน้ำจากข้างบน
ครับ
ใช้ระบบปล่อยน้ำ ระบบดอก
อืม
ให้น้ำถ่ายไว้ให้หมดเลยนะ พวกดอกออกดอก